สวัสดี FC ผู้บ่าวรถไถนะครับผม คลิปนี้มาปลุกเจ้าคุณปูนะครับผมนี่จอดคู่กับรถ ไถประดิษฐ์เลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่พิกัด ร้านนาไส้นะครับผม ร้านนาชัยไม่ใช่ร้านนาไซ ร้านบุญนำชัยซาเล้งนะครับผม รับซ่อมมอไซค์ทุกชนิดนะครับผมแล้วก็ ติดอุปกรณ์ พ่วงข้างของรถมอไซค์พร้อมนะครับผมหรือว่าซาเล้งนั่นแหละนะครับผม มา ในคลิปนี้นะครับผมดึกดึกดื่นดื่น 6 โมง 4 ทุ่มแล้ว <laughs> นี่ครับ <coughs> ปลุกเจ้าคุณปูครับ ซึ่งจอดมาได้โดนไปแล้วนะ
โอ้เป็นปีแล้วเป็นปี
เป็นปีแล้ว ซึ่ง
เดี๋ยวถ้าลองเบิ่งเปลี่ยนสายน้ำมันแป๊บ
เบื้องต้นก็มีได้เช็คอาการก็แก๊กๆนะครับผม จอดโดน กระแต่งเกียร์ครับเกียร์ โอ้มันแต่งเกียร์ดิแต่งไอ้ พวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัย ตัวเฟื่องทดพวงมาลัยมันแตกนะครับผม แล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับผมนี่ใช้ โยงเย่งมาลุ่งมาล่างเนี่ย <coughs> กำลังสีชาร์จแบตนะครับผมอ่ะ มีโทรมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมฮัลโหลครับ ครับผม มาต่อนะครับผมเอาฮอตสายแล้วล่ะ นะครับผมต้นก็
เบิ่งตรง
<laughs> เช็คก็แก๊กๆนะครับผมตอนนี้กำลังชาร์จหมออยู่เดี๋ยว รอหน้าเป็นต่อสาย
สายน้ำมัน
น้ำมันนะครับผมเนี่ย
เอาเข็มขัดตกไปใส่วะ
ไต่หมอแบตเหตุงานกันเลยนะครับผม
งานด่วนงานด่วน
งานเดือน
งานเออเจน
ปลุกเจ้าคนปูนะครับผม ซึ่งรถตัวนี้เป็นเครื่อง15แรงนะครับผม ไอ
15แรง 2สูบ
เดี๋ยว ใช่ละไอตัวเลขที่ฝากระโปรงมันนี่บ่
นั่นเลย
เว้ย ผู้ให้เว้ย นี่นะครับผมของคูโบต้าบ่น่ะ
ของคูโบต้า
คูโบต้า รุ่น พระเจ้าตากอะไรบุนี่ L1500 L 1500นะครับผม15แรงแต่ว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง2สูบครับ เครื่อง2สูบเลี่ยงนะครับผม เนี่ย ครับผมแม่ เห็น2สูบแบบนี้ก็อยากฟังเสียงแล้วมันมาครับ มันเป็นเกาญี่ปุ่นนะครับผม ยี่ดังเสียงคือจังอีแตกบานเฮาบ่ แตกบานเฮาก็ดังตัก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  อันนี้คิดว่านายจะดังตัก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 นะ2สูบนะครับผม กำลังต่อสายน้ำมันครับ นี่ครับ รถคันนี้ก็80% แล้วครับนี่ไทยประดิษฐ์ ของหน้าเพิ่นนะครับผม เหลือนี่ครับ
ตัวยกพาน
ดัดแปลงอุปกรณ์
เดือดตัวยกพาน
ย กผานหลังนะครับผมนี่ แบบใส่กำลังจากเครื่องยนต์นะครับผมบ่แม่นไฮดรอลิกเด้ นะครับผม ยังคิดภาพบ่ออกมองบ่ออกครับว่ามันจะเป็นแบบใดนะครับผม เดี๋ยวติดตาม รับชม EP ต่อไปครับเดี๋ยวถ่ายรีวิวลงให้เบิ่ง สุดยอดนะครับผม
เอาเข็มขัดรัดสายอีกตัวนึงไว้ไหนมาอยู่
นี่นะครับผม ตอนนี้กำลังปลุกเจ้าคุณปูครับ <laughs> จอดโดนๆรุ่นสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ย เลี้ยวเบิ้งนี่รู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์แห้งนะครับ เบิ้งนะ หลังคากับส่งฟอร์ดครับ
เดี๋ยวหาเข็มขัดรัดสาย
นี่เด้นี่เด้
ใส่
นี่
โอ้ยไปว่างไว้ทั้งๆแฮมเลย
ก็บอกลวดมัดเอาลวด
ไม่
เสเฮ็ดของขี้กากแท้เด้
ก็
นี่นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งสายเก่าสายเดิมมันแตกนะครับผม เราก็เลยตัดเปลี่ยนใช้ไม้เลยนะครับ
เดี๋ยวเขาซุบไปสักกัน เอางานเออเจนสักกันเดี๋ยวเทสกำลังเดี๋ยวมันบริเทศ เดี๋ยวสร้างยุงนี่สิเมื่อก่อน
อ่ะโอ้ยอยากฟังเสียงกันแล้วว่านี่เป็นแบบใดเครื่องสองสูบนะครับผม นี่ ครับต่อสายน้ำมันเข้าไปเรียบร้อยก็เรียบร้อยแล้วก็ ไล่น้ำมันกันจักหน่อย ตัวนี้ไอ้เครื่องพวกนี้มันมีแยกบ่เฮ้ยน่ะ
ถ้าฟังเสียง นั่นน่าสิบ่มี
มันต้องให้สตาร์ทเครื่องแยกเอาบ่
แม่น
เต็ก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 คายออก
มันบ่มีแยกเคลื่อนรถซุ่มรถกระบะ
อ๋อ ครับผม ใช้หม้อน้ำเขาใส่แล้วบ่
โอ้เฮ้ยสายหม้อน้ำ
<laughs> สตาร์ทบ่ได้แล้วแต่ว่าได้อยู่
เดี๋ยวเล่าเบิ่งแป๊บเดียว
สตาร์ทจัก
แป๊บเดียว
2-3 นาทีได้อยู่
สายหม้อน้ำ
อ๋อแต่ว่า
ยังเลยโอ้ยลืมเลยเนี่ยนี่
ครับ
ว่าแต่สิลองเครื่องว่าจะสิเทส ลืม
โอ้โห
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเทสแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะ มันก็บ่ฮ้อนเท่าใดดอกบางนาทีนี่ ครับผม นี่ครับเบิ่งสวิตช์อุญอาญา
ลืมไปเลย
เรื่องสายสวิตช์
เดี๋ยวต้องโมดิฟายใหม่ไปเลยต้องเดินสายใหม่ไปเลย
สตาร์ท
เพราะสายมันสอด สายใหม่
ครับผม
ต้องเดินสายใหม่
เดี๋ยวนะเบิ่งไดชาร์จครับ วันที่บ่หมุนแล้วเนี่ยนะ <laughs> นี่ครับ นี่ครับตัวหม้อน้ำไอ้สายหม้อน้ำของเก่ามันแตกนะครับผมแล้วก็ถอดออกยังบ่ทันได้เปลี่ยนใส่ใหม่นะครับผม แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยที่ใส่หม้อน้ำเนี่ยเขาก็ เขามีหม้อน้ำก็สตาร์ทได้บ่สตาร์ทได้ครับแต่ว่าแป๊บเดียวนะครับผม สตาร์ทโดนๆบ่ได้เลยลูกสูบติดนะครับ <laughs> มันห่อนนะครับ สตาร์ท test
สตาร์ทโดนๆงานงอกเลย
ครับ test เบิงลองฟังเสียงเบิงสิได้ครับ เครื่อง รถใหญ่ๆก็ได้คือกันครับผม
แป๊บเดียว
ครับ เพราะว่ามันบ่มีแนวระบายความร้อนนะครับผม
เปิดน้ำมันแป๊บนึง
นะ
เปิดน้ำมัน
เติมหลายบ่ในน้ำมันนะ
ยังมันยังไหล
ของเก่าเตะ
น้ำมันเก่า
เอาเนี่ยมองเปิดน้ำมัน
เอาเลยเนาะ
เอาลองมึงจ้ะ
เอาน้ำมันมาแล้ว
จี้ได้เอาเตะ
ได้แล้วอ๋อเดี๋ยวลองเบิ่ง
เดี๋ยวลองดูครับ เอา โอ้โห
โอ้ยโอ้ย บ่ได้ฟังเสียงนะมั้งมัน
คือเป็นจังซี่
แบตบ่พอ
โอ้
แบตบ่พอกำลังชาร์จอยู่
หมุนเอากัน ยังสาดคือสิสาดอะ ใช้เอายังสาดอันนี้ติ
นี่เนี่ยอันมิเตอร์วัดได้มัน11โวลต์
โอ้ย11บ่ถึงดอก
จับเบิ่ง
จัก 12 ป่ะ12
จับเบิ่ง
3
ปล่อยสายบ่ฮอด
ครับ
ได้เท่าใด
ดูไอเทมนี้ครับ เนี่ยมันก็บ่นิ่ง10โอ้ย
10กว่านึง
หมอมันเสียแล้วนี่เสียแล้ว
ฮะ เสียแล้วบ่
เสียแล้ว
เดี๋ยวมือใหม่เขาค่อยมาเทสใหม่
ครับ
ต้องเอาถอดรถของรถใหญ่มารถยนต์มาลองเบิ่ง
ตึมแตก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 
มันต้องได้ อันนี้นี่แห้งมันบ่ถึงเนาะ
ครับ ยังบ่ถึง
เนี่ยคือสีใกล้เคียงเนี่ยเห็นไหม
ยังหน่อยๆมันเคียง2สูบก็ให้มันจัก12ครับไป
12กว่า
12หน่อยๆ
บ่ได้เลย
12 หน่อยๆนี่ก็บ่มีไฟแล้วเด้
แม่น
เริ่มสิบ่มีไฟแล้ว เคียง2สูบยังน่าสิติด มันน่าเฮ็ดมีอัน
ได้จักโวลต์มา10โวลต์
10.9 10.09
10.0 10.09 โวลต์
หมอเสีย
บ่ได้ครับดึงบ่ได้ ลากบ่ได้
แล้วหันมันเหลือหน่อยปานนั้น
เพราะทิ้งไว้ตั้งปีนึง
ไปขี่แล้ว ข้างในมันก็ <laughs> ข้างในมันก็จะเป็นคราบเบิดแล้วล่ะ
เดี๋ยว นะครับอาการ ที่หมอ
ครับ
พวกนี้เนี่ย
ไม่นั่ง อะไรอ่ะ
คิดว่าหมอจะบ่เสียเพราะว่าตัวนี้มันบ่ดัง คันซาดบ่เข้าตัวนี้มันสิดังเลย
แม่นว่ะ
แม่น
บางตัวมันเข่าบางซุ้มตัวมันเข่าได้แต่ว่ามันหักบ่เก็บไฟ
มันสิดังออดออด บ่
ว่าหมอผมอยู่บ้านก็อื้อซ่าเลย
เดี๋ยวถ้าว่างเบิ่งมื้ออื่นเดี๋ยวซาดต้น เดี๋ยวมันกำลังซาดอยู่
ก็ลองเบิ่งหมอหน่วยนี้กันเด้
ลองเบิ่งหน่วยหมอนี่
ลองเบิ่ง ครับ
เดี๋ยวเขามารีวิวใหม่
ครับผม แม่ นะครับผม
เนี่ยนิดเดียว
เบื้องต้น
เบื้องต้น
แก้ปัญหาไปแล้วไม่ติดครับผมก็สามารถที่เฮ็ดให้เครื่องหมุนได้นะ เพราะไฟบ่พอนะครับผมไฟบ่พอไฟบ่ถึง
ไฟบ่ถึง ได้11โวลต์นี่ 11โวลต์ดันบ่ได้
นะครับผม นี่ไปฟังเสียงเจ้าคุณปูอยู่
เดี๋ยวเอาไว้มือหลังเดี๋ยวต่อสวิตช์ให้มันได้สตาร์ทเมื่อไร
นะครับผม
ให้มันนั่นเต็มร้อยกว่านี้
ครับผม อยากฟังอยากชมของแปลกๆนะครับผมเครื่อง2สูบนะนี่เพราะว่ามี2หัวฉีดนะครับผม ผมก็อยากฟังท่านผู้ชมก็อยากฟังด้วยกันนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวรอติดตาม กันนะครับผม คลิปนี้ก็คือพลาดนะครับผม <laughs> เฟลครับผมเดี๋ยว มือรุ่นนะครับเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งอีกนะครับผม คือเห็นยังไม่ได้แล้วเพราะว่าหมอบ่มีไฟเดี๋ยวชาร์จ
หมด
<laughs> เล็กน้อยนะครับผม นะครับ นี่พลาดเลย อ่ะโอเคครับผม คลิปนี้สรุปว่า
แห้ว
แห้ว
บ่ได้ฟังเสียงเลยครับ
<laughs> ครับ ยังไม่ได้ครับเมื่อนะเดี๋ยวมือหน้าค่อยว่ากันไหมครับผมไป แม่ นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไหมครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงเจ้าคุณปูเนี่ยนะครับผม EP ต่อไปมีแน่นอนนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามร้านนาชัยพร้อมนะครับผม
คุณนำไทยซาเล้ง
ร้านบุญนำชัยซาเล้งนะครับ ติดทางเสียงรถไกลไปไกลมาเนี่ยโอ้ อยากไล่ป่ะนะ
แต่เงียบเงียบขึ้นเงียบเงียบ
ไปครับผมสวัสดีครับ คูต้า L 1,500นะครับผมเบื้องต้น ว่าจะเปลี่ยนไทยนะมัน เฟื่องเกียร์เฟื่องไทยนะเราอี หาระดับเบื้องระดับมันนะครับผมว่าระดับมันหน่อยหลายส่ำใดนะครับผมซึ่งเบื้องต้นนี่ผมหาบ่เห็นเลยนะครับผม ผู้ใดรู้จักอะคอมเมนต์บอกผมเนี่ยว่ารถรุ่นนี้เนี่ย
อ
เขาเบิ่งกันจังใด
ยู่จุดใด
<laughs> อยู่จุดใดเขาเบิ่งตรงใดนะครับผม ซึ่งผมสิ เบิ่งว่ามันหน่อยสิหลายส่ำใดนะครับผม แล้วมันขาดบ่เพราะว่าผมสิ สตาร์ทเบิ่งนะครับผมแต่ว่าบ่ได้ทำงานดอก สิทำงานค่อยได้เปลี่ยนแหละครับ ตัวนี้หาบ่เห็นเลยนี่บันท้ายครับ PTO นี่อย่างครบนะครับผม
มันบ่มีหม้องเช็คระดับนี่นะ
แต่ว่าบ่มีหม่องดึงเลยนะครับผม เบิ่งไอ้ทางหน้านี่ก็บ่มีครับมีแต่หม่องเติมนะครับผม เนี่ยมีแต่หม่องเติมนะครับ ไม่มีเลย นี่ครับหม่องเติมเพิ่น นะครับผม
ปกติตรงนี้ระดับหม้องวัดแม่นบ่
ครับ หรือว่าถ้าบ่มี หม่องเบิ่งระดับน้ำมันเนี่ยไอ้ผู้ใดผู้เชี่ยวชาญด้านรถไอ้ อันนี้เนาะก็คอมเมนต์บอกผมเนี่ยนะครับผมว่ามันสิได้ใช้หลายปานใดนะครับผมเพราะว่าผมสิเปลี่ยนถ่ายออก นะครับเนี่ย เบิ่งเลขตัวรถครับ L1500 นะครับผม น้ำมัน เนี่ยตัวเนี้ยเขาได้ใช้ประมาณจักลิตรนะครับผม คอมเมนต์บอกผมนะครับผมขอบคุณครับ